เรายกย่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ภาพโปสเตอร์ใช่ไหมคะ ดูกันว่าเซ็กซี่ใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่อ้วนใช่ไหมคะ
แต่ไม่ใช่มีคน
ไม่อ้วนไม่อ้วน
<chuckles>
อันนี้คือเป็นภาพอะไร
ประเทศไทย
ก็เป็นภาพที่ทางสหมงคลฟิล์มเป็นภาพโปรโมทนะคะ
มีการเศรษฐกิจมากมาย แต่เรา ก็ยังพัฒนาไม่ได้ถึงไหน
แต่ยังไม่แน่ใจว่าภาพโปสเตอร์ยังไม่เสร็จนะคะ
แต่ว่ามันเห็นถึง เราหน้าอกเราด้วยอะไรเงี้ยเห็นแบบว่าหน้าอกนิดๆอะไรอย่าง
ประเทศไทย มีคนรวยมากมาย
อ๋
เงี้ย
แต่ก็มีคนจนมากมาย
อค่ะ
เออมันเรา save แล้วหรือว่าอะไรยังไงเราตั้งใจจะแบบไม่ให้เห็นเออ
ก็จริงๆไม่ได้
ประเทศไทย
save เลยค่ะ
มุ่งสร้าง
ไม่ได้ save เลยเพราะว่า
และสืบสานความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวในสังคม
ถ้าเรามัวมาพะวงกับการที่ save เพราะว่าคิดว่า
แต่ก็ยังมีการแบ่งพรรคแบ่งพวก
ในตอนนั้นเนี่ยเราเป็นตัวละครจริงๆ เพราะว่าการถ่ายรูป fitting เนี่ย
ประเทศไทย
คือจะเป็นการวัดเลยว่าคุณจะสามารถเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ไหมถ้ารูป fitting ของคุณเนี่ยสามารถที่จะสวมบทบาทของคุณโกสุมได้
มีหลายอย่างที่เราไม่เคยรู้ ไม่ได้นึกถึง ไม่ได้ กล่องที่มีเรา
พอรูปออกมาปุ๊บก็เออนี่
และเคยคิดมาว่า
คือไม่ใช่แม็กกี้เลยทุกคนพูดเสียงเดียวกันหมดเลยค่ะว่าเฮ้ย
หากเป็นแบบนี้ต่อไปทุกๆวัน
คนนี้ใครแบบสวยมากไม่ใช่แม็กกี้ทั้งๆที่
พวกเรา จะอยู่กันอย่างไร
ยอมรับนะคะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้สวยมากขนาดในรูปนั้นนะคะแต่ว่า
และวันข้างหน้า ลูกหลานของเรา จะมีอนาคตเช่นไร
ในการที่เราถ่ายรูป fitting นะคะก็
ประเทศไทย ผ่านวิกฤตการณ์อันเลวร้ายมาได้ถึงตลอด 30
เราถือว่าเรากำลัง สวมบทบาทคุณโกสุมอยู่ค่ะ
เพราะ พระราชาของเรา
ก็คือทุกอย่างก็เป็น ทุกอย่างเสื้อผ้าหน้าผมกิริยาทุกอย่าง
นับตั้งแต่อดีต
เป็นคุณโกสุมของจริงหมดเลย
พระราชาทรงออกศึก
พอเห็นอย่างนี้เลยทำให้เราเนี่ยกลายเป็นลูกรักของหม่อมไปแล้วเพราะว่าอยากเล่นจริงทุ่มจริงอะไรประมาณนี้จริง
สู้รบกับศัตรู เพื่อรักษาแผ่นดินไทยไว้ แม้จะต้องสละเลือดเนื้อก็ตาม อีกทั้งได้พัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง
ก็จริงๆเรื่องนี้ลูกรักของหม่อมไหมต้องไปถามหม่อมค่ะว่าเป็นลูกรักไหมจริงๆ
เพื่อความสุขความเจริญของราษฎร
แม็กกี้ก็เป็นลูกศิษย์ของหม่อมอยู่แล้วนะคะแล้วก็หม่อมน้อยเนี่ยก็มีลูกศิษย์อยู่
นำความเจริญก้าวหน้ามาสู่คนประเทศ ถึงแม้ว่า
หลายคนเหมือนกันค่ะ
ปัจจุบัน
เหมือนคนก็มองว่าภาพออกมาเซ็กซี่แล้วในหนังจะต้องเซ็กซี่กว่านี้
การล่าอาณานิคมและภัยจากนอกประเทศ
หวือหวากว่านี้ไหม
เหมือนจะไม่เกิดขึ้นอีก
อืม ก็จริงๆอันนี้เป็นแค่ภาพโปสเตอร์ที่ทางสหมงคลฟิล์มโปรโมทไปนะคะแต่ว่า
แต่เรา ต้องกลับมาเผชิญกับวิกฤตภายใน ของเราในคราวหน้า
ภาพในภาพยนตร์จะเซ็กซี่กว่านี้ไหมใช่ไหมคะแม็กกี้คิดว่า
กระนั้น ภัยจากภายนอกก็หาได้สิ้นสุดไปเสียทีเดียว
บทที่แม็กกี้ได้รับเนี่ยไม่ใช่บทเซ็กซี่เลยเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยมาก
แต่ได้หวนกลับมาในรูปลักษณ์ใหม่
ค่ะแต่ว่าแม็กกี้คิดว่าภาพที่เปลือยหลังนะคะอาจจะ
ในกระแสทุนนิยมซ้ำซาก เรา
สื่อความหมายออกมาในรูปแบบที่ว่าคุณโกสุมเนี่ย
จึงต้องขับเคลื่อนประเทศไทยให้อยู่รอด ท่ามกลางปัญหาที่รุมเร้าทั้งสองด้าน
เป็นผู้หญิงที่หันหลังให้กับความที่เป็นอะไรสมัยใหม่ความคิดใหม่ๆ
แต่พระราชา หรือพระเจ้าอยู่หัวของเรา
คือคุณโกสุมเนี่ยจะยึดติดอยู่กับ
ยังคงยืนเป็นหลักแห่งประเทศ
อะไรที่เป็นขนบ ธรรมเนียมประเพณีเก่าๆ
แม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตาม
แล้วก็จะยึดมั่นถือมั่นในรักเดียวใจเดียว
พระเจ้าอยู่หัวของเรา
ก็คิดว่าที่จะ
คอยปกปักรักษา
การหันหลังกลับเนี่ยโชว์เบื้องหลังเนี่ยอาจจะเป็นการสื่อความหมายในรูปแบบ
และคุ้มครองพวกเรา เป็นตัวอย่างให้พวกเรา
ของ
สอนสิ่งต่างๆให้เรา
character คุณโกสุมมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ทำทุกอย่าง
จริงๆแล้วเป็นคน
ด้านเรา
เพื่อพวกเรา
เรียบร้อยมากในเรื่อง
ด้านเราแบบมองกันในการทำงานแต่หลายๆคนก็มาจับตาว่าเออมันดูเซ็กซี่นะมันอะไรอย่างเงี้ย
พระเจ้าอยู่หัวของเรา สอนให้เรารักแผ่นดินของเรา
อืม
เราแบบรู้สึกยัง
ค่ะ
สายน้ำของเรา
ไงบ้างแบบนอยไหม
ก็จริงๆแล้วถ้าหลายๆคนคิดว่าดูจากภาพที่เห็นเบื้องหลังใช่ไหมคะคิดว่าเซ็กซี่
บ้านของเรา พระเจ้าอยู่หัวของเรา สอนให้เราประหยัดอดออม
ก็อยากให้ไปดูในภาพยนตร์มากกว่าว่า
เพื่อวันข้างหน้า พระเจ้าอยู่หัวของเรา
จะเป็นอย่างที่คิดกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
สอนให้เราเดินทางอย่าง
อืม
แม็กกี้คะขอถามนิดนึงเหมือนแบบว่ามีกระแสมาว่ามีแบบสื่อต่างประเทศมาทาบทามให้เราไปเซ็นสัญญาแสดงละครอะไรอย่างเงี้ย
ประหยัด ใช้ชีวิตพอเพียง เพื่อความสุขข้างหน้า
ค่ะ ใช่ค่ะก็ตอนนี้นะคะ
และก็อย่าลืมเรา
จริงๆแล้วเดือนหน้านี้อะค่ะจะต้องเดินทางไปที่เกาหลี
สอนให้เราภูมิใจ ในความเป็นไทย
ค่ะแต่ว่าเรื่องการเซ็นสัญญาเนี่ยอาจจะไม่ได้เซ็นสัญญาเพราะว่า
รักในสิ่งที่เราเป็น และก็อย่าลืมว่า
แม็กกี้เนี่ยมีสัญญาอยู่กับ
สอนให้เรา
ทางประเทศไทยมีทั้งสัญญาช่อง
ทำด้วยตนเองและประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ทั้งละครแล้วก็ภาพยนตร์ซึ่งเป็นไปไม่ได้ท
แล้วก็อย่าลืมว่าเรา
ี่เราจะไปเซ็นสัญญาเลยแต่ว่าอาจจะได้ไปร่วมงานกัน
สอนให้เรารัก และช่วยเหลือกัน
บ้างอะไรเงี้ยเป็นงานๆไปแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นนักเป็นศิลปินสังกัดที่จะย้าย Go Inter ไปเลยอาจจะยังไม่ใช่
คิดถึงส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว แล้วปัญหาที่เกิด ขึ้นกับประเทศไทย ณตอนนี้
อันนี้คือแค่เป็น meeting เฉยๆหรือเปล่า
เรายังเห็นว่า
คะ
ไปเลือกเป็น
เป็นงาน
สิ่งที่เป็นปัญหาส่วน
งานเลยหรือว่าไป meeting
มีงานเลยค่ะที่จะไปที่เกาหลี
นั้น เห็นผลแล้วหรือยัง
เป็นงานอะไร
ค่ะ
งานอะไร
เป็น
แต่คำถามสำคัญ
งานละครค่ะภาพยนตร์ซีรีส์
เรา
เป็นแนวไหน
ค่ะ
ได้ทำอะไรเพื่อชาติ
ค่ะ
และประเทศ
ก็คือ
บ้างแล้วหรือยัง
ค่ะยังบอกไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยว
มาร่วมกันพัฒนาประเทศไทยให้เจริญรุ่งเรือง
เอาไว้ชัดเจนแล้วเดี๋ยวบอกกัน
และอยู่รอดในยุคปัจจุบัน
อันนี้เป็นบทนำเป็นนางเอกหรือว่าไป
เพื่อส่งต่อแผ่นดินแห่งความสุขนี้
ร่วมงานแจม
เอาเป็นว่าไปร่วมงานดี
ให้ลูกหลานของเรา
อันนี้เขาสนใจอะไรในตัวเราถึงได้แบบ
ตั้งใจทำตั้งแต่วันนี้
ค่ะก็จริงๆแล้วเคยเจอตัว
ตอนนี้
Produce
อะไรที่คุณมองข้ามไป
ที่ประเทศไทยเราแล้วนะคะก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วแล้วก็มีการนัดกันว่า
ให้หันกลับมามองใหม่ ไม่ใช่คุณ หรือใครที่ต้องทำ
เราจะเดินทางไปเซ็นสัญญาไปคุยไปพูดคุยในเรื่องของงานกันหลายครั้งแล้วแต่ก็
แต่เราต้องทำร่วมกัน ร่วมสร้างบ้าน ที่ชื่อว่าประเทศไทย
ด้วยความที่ว่า
ให้น่าอยู่
ยังติดงานในละครภาพยนตร์หลายเรื่องแต่ตอนนี้เนี่ยก็สรุปแล้วว่าเราจะเดินทางแต่ก็มีเรื่องของอุปสรรคนิดหน่อยค่ะในเรื่องของโรคไวรัสในตอนนี้อะค่ะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหามากค่ะก็เราก็ยังตัดสินใจที่จะเดินทางไปอยู่เพราะว่าการที่เราจะไปร่วมงานกับใครเนี่ยเราก็อยากที่จะได้ไปเห็นบริษัทของเขาหน้าตาเป็นยังไงเชื่อถือได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วความน่าเชื่อถือก็ได้นะคะแต่ว่าการที่เราได้ไปเห็นหน้าตาเขาได้ไปเห็นบริษัทหน้า ที่บ้านของเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
เรียกได้ว่าเรา go inter เลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ ก็ทางเป็นทางผู้ใหญ่คุยกันค่ะได้ค่ะ
แม็กกี้คะเรียกว่าเรา go inter ในขั้นนี้เลยหรือเปล่าเพราะมันแบบใช้จังหวะเนี้ย go inter อย่างเงี้ย หลายคน
ก็ เรียกได้ว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งดีกว่าค่ะที่เราเหมือนกับว่าโชคดีค่ะที่เราได้เจอ โปรดิวเซอร์ที่ดีแล้วก็เขาได้นำงานที่ดีๆแล้วก็เป็นงานชิ้นใหม่ๆให้เราได้มาลองทำทดสอบความสามารถของเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่าตัวเองโชคดีค่ะที่ได้รับบทบาทในหลายๆอย่างแล้วก็ได้รับโอกาสในหลายๆทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค